สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะคุณครู เ
เสียงเราฟังชัดมากแสดงว่าพร้อมทดลองวันนี้แล้ว เราทดลองในกิจกรรมอะไรลูก บ้านอะไรคะ โอเคเก่งมากเริ่มจำได้แล้ว วันนี้ มีกิจกรรมโอเคค่ะ มีกิจกรรมสนุกสนุกนะคะ เด็กๆเห็น มีใครเดินไปหลังโรงเรียนวันนั้นที่เราเดินไปใช่ไหมคะ เคยเห็นถังน้ำสูงๆไหมของโรงเรียน หนูคิดว่าเขาเอาไว้เก็บอะไร
เก็บไว้เก็บน้ำ
แล้ว Kru Fong มีคำถามอีกคำถามหนึ่งพอเขาเก็บน้ำใช่ไหมลูกเขาปล่อยน้ำมา เด็กๆคิดว่าเราจะ ทำยังไงให้น้ำมันไหลออกจากก๊อก หรือไหลออกมาให้เราใช้ หนูต้องทำเปิดอะไรคะ เปิดก๊อกไม่รู้เลยเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการทดลองกันพร้อมที่จะไปรู้จากกิจกรรมอุปกรณ์หรือยังลูก พร้อมแล้วไปกันเลยเย้ เด็กๆขาสมมุติ Kru Fong ปิดฝาขวดน้ำไม่เปิดเลยนะหนูคิดว่าหนูจะทำยังไงให้น้ำมันออกมาลูก เจาะรูแล้วมีวิธีอื่นอีกไหม อะไรคะอีคิว อ๋ออีคิวบอกตัดก็ได้นะคะเดี๋ยวยังไงเราลอง อ๋อ เดี๋ยวยังไงเราจะไปดูกันนะคะลองทำวิธีไหนดีแบบก้าวไหม ก้าวบอกว่าทำอะไรคะ โอเคเจาะรูได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวลองไปทดลองกันเลย เด็กๆค่ะเมื่อกี้จากการทดลองเกิดอะไรขึ้นน้ำรูไหนไหลเบาที่สุด
ข้างบน
รูข้างบนแล้วรูไหนไหลมากที่สุดเยอะที่สุดลูก
ข้างล่าง
มันข้างล่างสุดเด็กๆคิดว่าเป็นเพราะอะไรไหนลองเดาสิลูก เป็นเพราะอะไรลูก
น้ำเยอะเพราะว่ามันเป็นรู
มันเป็นรูตรงไหนน้ำเยอะคะกล้วย
ตรงข้างล่าง
อ๋อข้างล่างเหรอหนูก็เลยคิดว่ามันจะต้องไหลแรงที่สุดเป็นเพราะน้ำมันเยอะอยู่ข้างล่างใช่ไหมเดี๋ยวมาฟัง ผลสรุปกันเลยนะคะ
เพราะว่ารู
กิจกรรมไหลแรงหรือค่อยนะคะ น้ำประกอบด้วยโมเลกุลจำนวนมาก ซึ่งมีน้ำหนัก ยิ่งโมเลกุลซ้อนทับกันจำนวนมาก น้ำหนักที่กดลงด้านล่างยิ่งมากขึ้น ความดันน้ำเพิ่มมากขึ้นเมื่อลึกมากขึ้น เป็นผลให้น้ำที่ไหลจากรูล่างไหลแรงกว่ารูบน และการนำฝามาปิดขวดน้ำนั้น ก็ทำให้น้ำไม่ไหลจากรูล่าง เพราะอากาศไม่สามารถแทรกเข้าไปในขวดได้ ทำให้ความดันภายในขวดต่ำ จึงเป็นอุปสรรคในการไหลของน้ำนั่นเองค่ะเด็กๆ